ตอนนี้เป็นเวลาที่ไม่ได้ดึกมากนะคะ อาจจะมีเสียง รถบนท้องถนนเข้ามา ดินสอน่าจะดีอะแต่ว่าไม่มีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินจะมาทำ ASMR ที่มีเสียงพูดแล้วก็ random triggers นะคะ เป็น ASMR ที่ไม่ได้ทำนานมาก ตอนนี้เป็นเวลาที่ไม่ได้ดึกมากนะคะ อาจจะมีเสียง รถบนท้องถนนเข้ามา นิดนึงนะคะ เพราะว่า รถยังแบบสัญจรไปมาเยอะแยะอยู่ ปกติเราจะอัดคลิปแบบดึกมากๆในช่วงที่รถไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ก็เลยจะ ไม่มีเสียงรบกวน เท่าไหร่ แต่วันนี้อาจจะแบบ เยอะกว่าปกตินิดนึงนะคะ จะไปทำ random triggers กัน วันนี้ก็คือไปขุดอุปกรณ์มา แบบว่าเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า มีอะไรที่สามารถเอามาทำได้บ้าง เป็นอุปกรณ์ที่เราแบบ หาเจอตอนขนของย้ายมาที่นี่นะคะ ก็คือแบบ อุ๊ย เฮ้ยทุกคน เจอกรรไกรตัดผม Oh my gosh ว้าว โอ้ยไม่ได้ใช้นานแล้ว อุ้ยตอนแรกอะกะว่าจะเอาอันนี้นะคะมา ทำเป็นเสียง fluffy แบบนี้ อุ้ยแต่เปิดเข้าไปคือแบบ เจอของดี เสียงที่หลายๆคนชอบกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวขาดขวดสเปรย์อันนี้น่าจะต้องไปซื้อเพิ่ม มีมีดด้วย นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ เรายังไม่ได้ซ่อมไมค์หูเลยนะคะ คือเรายังสกรูน็อตออกมาไม่ได้ ก็เลยยังไม่ได้เอาไปเปลี่ยนฐาน แล้วก็มีสมุดมีว่าจะมาเขียน เพราะเมื่อกี้เป็นกระเป๋าไฮไลท์นะคะ ก็เลยจะทำเสียงเขียน ด้วย อุ๊ยดีใจอ่ะเจอนี่ อันนี้คือถ้าทำกับไมค์หูนะคะ คือจะเป็นเสียงที่แบบ perfect มาก จะเหมือนเราไปตัดผมที่ร้านจริงๆ แล้วก็มีนี่นะคะ Ice Ball เดี๋ยวถ้าเราเจอลิงก์ขายของเดี๋ยวเราจะแบบ แปะเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เคยมีน้องเหมือนทักมาถามว่าซื้อที่ไหน อยากทำ ASMR อยากทำ ASMR ด้วยเสียงนี้ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าหาเจอนะ เดี๋ยวจะลองไปหาดูว่ามีไหม เพราะว่านี่คือเราซื้อนานมากๆแล้วค่ะ จะมาเริ่มด้วยเสียงอันนี้ เสียงอันนี้ มันคือแบบเหมือนเป็นที่นวดหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเอาไปใช้เลย ซื้อมาทำ ASMR คือถ้าแบบ ดูจาก อันนี้นะ เหมือนกับ ให้เอาไปไว้ ในแบบที่เย็นๆนะคะ ในตู้เย็น freezer อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้ก็คือจะมีที่จับมาให้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติมันเย็นอะไร ลินคิดว่าน่าจะต้องจับตรงนี้แทน แต่ว่าเวลาทำ ASMR เราไม่ค่อยใช้ตรงนี้เท่าไหร่ เราจะชอบถอดออก ถอดออกแบบนี้ เพราะว่าเวลาจับมันก็จะมีเสียง ก็เลยจะถอดออกมาทำ ASMR เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยเสียงของ Ice Ball กัน วันนี้ขอไม่ confirm นะคะว่าจะเป็น ASMR ที่ทำให้ทุกคนหลับได้ เพราะว่าอาจจะไม่หลับ เราคิดว่าเราอยากทำคอนเทนต์ ASMR แบบ ทำอาหารมาก ช่วงนี้แบบ อินการทำอาหารมากนะคะ ปกติคือทำไม่เป็นเลย เราอยากลองทำอะ เราก็เลยไปซื้อของมาทำ เวลาเราเข้าแอปสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือปกติมินจะชอบใช้แอปสั่งอาหาร เราก็ไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรกินนะคะ แล้วพอทีนี้อยู่ดีก็แบบ เฮ้ย ถ้างั้นลองทำ แบบว่าอยากลองทำ ก็คิดเหมือนกันว่าอยากทำคอนเทนต์ ASMR ทำอาหารนะคะ แต่ว่ามินชอบลง เวลา 2 ทุ่ม คิดอยู่ว่าแบบ เออมันจะดีไหมนะ อาจจะทำมาเป็นแบบคอนเทนต์เล่นๆ เหมือน คอนเทนต์ช่วง สิ้นปีนะคะ ที่เป็นแบบ จัดห้อง ตอนแรกจะทำจัดครัว เพราะว่าซื้ออุปกรณ์มาใหม่ แต่ว่าลืมเอาไมค์มาคอนโด ก็เลยแบบว่าลืมไมค์ไว้ที่บ้านนะคะ ก็คือแบบไม่ได้เอามาด้วย วันนั้นก็เลยแบบว่า เออ งั้นอัดโทรศัพท์เล่นๆลงละกันอะไรเงี้ย เพราะไม่ได้ลงคลิปนานมากๆแล้ว แล้วเวลาแบบ ลงสตอรี่ IG เงี้ยค่ะ ก็คือจะมีน้องๆแบบว่า DM ขอให้ลงคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบว่า เออ พอดี งั้น ทำคอนเทนต์นั้นดีกว่า แต่สรุปลืมเอาไมค์มา ซึ่งก็อาจจะมีคอนเทนต์แบบว่าอัดเล่นๆอีกนะคะ แต่อาจจะเป็นแบบทำอาหาร เพราะช่วงนี้อินมาก ใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่นะคะ ช่องเราไม่มีคอนเทนต์ Q&A นะทุกคน แต่ว่าเรามักจะทำแบบตามเทศกาลอะไรอย่างงี้นะคะ เราจะแบบว่า ask me question ใน IG นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Q&A ก็คือ ติดตาม IG ได้ เผื่อว่ามินจะทำคอนเทนต์ ask me question ใน IG นะคะ ให้ทุกคนแบบพิมพ์มาแล้วเดี๋ยวเราจะตอบ ใน story สมุดไปไหนแหละ อ๋อ โอเค เราเห็นคอมเมนต์คลิปที่แล้วด้วยนะ แบบว่าทุกคนชอบวิวให้รถแบบ ขับผ่านๆใช่ไหม ก็เลยตอนแรกว่าจะเปลี่ยนมุม แต่ว่า อัดมุมนี้ดีกว่า จะได้ดูเพลินๆ สรุปคือเสียงไม่ได้ทำให้หลับนะคะ แต่ว่าทุกคนอาจจะ ดูรถเพลินแล้วก็หลับไป ดูรถที่ขับ ผ่านไปมา อุ้ยถ้าฝนตกนี่คือแบบน่าทำเสียงฝนตกมาก แล้วก็อัดจอตรงนี้ไว้ เปิดม่านเต็มๆ เอ๊ะอารมณ์แบบ คล้ายๆสีโคปิกเหมือนกันนะ โอ้โห น้องๆเกิดทันไหมสีโคปิก ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้กันไหมอะ เพราะว่าจะมีช่วงที่เราสอบเข้ามหาลัยนะคะ เราต้องสอบออกแบบการแสดงกับ สอบแฟชั่นดีไซน์ ซึ่งมันจะมีสีแบบ โคปิกอะ ที่แบบว่าเอามาระบายทำ portfolio ที่ถามว่าแบบ สมัยนี้คือน้องๆเกิดทันไหม เพราะว่า มันจะมีช่วงที่ก็คือ ช่วงประมาณ น่าจะโควิดก่อนโควิดมาค่ะ เราใช้ iPad ในการทำสติกเกอร์ลายขายอะ เราก็เลยคิดว่าสมัยนี้เขาทำ port ด้วยแบบนั้นหรือเปล่า ก็คือวาดใน iPad ในคอม อะไรเงี้ย แต่สมัยเราอะ คือจะแบบเป็นสีโคปิกระบายลงไป ซึ่งสวยมาก สีมันแบบสดใสมาก สมัยนี้คือ เขายังใช้กันอยู่ไหมคะ แต่ว่าเปลืองตังค์มากนะ ถ้าใช้แบบ iPad จะดีกว่า นี่เป็นเสียงฝั่งขวา ถ้าอยากฝั่งซ้ายก็ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าไมค์อยู่ด้านบน แต่มันก็ไม่ซ้ายซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นไมค์แบบ XY จะเป็นไมค์ไขว้กันที่ให้เสียงแบบกระจายกระจายนิดนึง ขอแบบ มูฟกลับมาทำเสียงเดิม รู้สึกชอบ เสียงน้ำ คลิปนี้อาจจะเป็นการทำเสียง บ่นๆของเราที่ทุกคนจะหลับไป พร้อมกับเสียงรถบนท้องถนนนะทุกคน แต่ว่าถ้าทำ ear cleaning หรือว่าเสียงอะไรที่ไม่ได้เป็นเสียงพูดของเรานะคะ เราอาจจะอัดดึกกว่านี้เพราะว่า อยากแบบเน้นไปที่เสียงที่เราทำ ก็จะได้มีเสียงรถน้อยลง กว่านี้นิดนึง แต่วันนี้แบบเน้นเสียงพูด พอคิดว่าแบบ น่าจะมีคนรออันนี้เยอะ แทบไม่ได้ทำเลยนะคะ เสียงแบบ เราพูดไปเรื่อยๆ ต่อไปจะเป็นเสียงแท็ปปิ้งตัวฟองโฟม ตัวโฟม โฟมกันกระแทกนะคะ ทำมา2อันเลย จะได้2ข้างเท่ากัน ลองแบบซ้ายขวาก่อนดีกว่า เป็นแบบไล่ไปทางซ้ายทางขวาสลับกันนะ เราไปอ่านคอมเมนต์มาคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าอยากได้ scratching เดี๋ยวนี้แวะทำแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปทำคลิปเต็มๆ เดี๋ยวทำคลิปเต็มๆแยกให้นะคะ อ๋อ มีหมอน น่ารักไหม รู้สึกเสียงมันไม่ออกฝั่งขวาเลยอะ หรือเราคิดไปเอง อยากทำให้มันเท่ากัน ตลกอะ คือเราทำแล้วแบบรู้สึกมันออกฝั่งซ้ายเยอะ เลยอยากมาทำฝั่งขวาให้มันเท่ากันเฉยๆกลับมาที่ scratching โฟมดีกว่า อันนี้นะคะ หาที่วาง แท็บง่ายกว่า ถือไว้แล้วแท็บยาก นี่ถ้ามีที่วางเสียงจะแน่นกว่า ทำไปเรื่อยๆมันเริ่มแบบ เข้ามือละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำ แทบไม่ได้ทำเลยนะคะ นานมาก ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้เราตั้งใจจะกลับมาทำให้มันแบบ เยอะกว่าเดิม หาที่วางก่อน วางที่คาง นี่แบบนี้มันดุกดิกนะคะ มันแบบว่า แทบยาก แต่ก็ทำได้ สนุกดี ยังไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นานมาก ชอบอะ หาของมาแท็บเพิ่มนะคะ ใช้ cushion อันนี้ดีมาก Skintific ราคาไม่แพงด้วย ดีมากสำหรับ คนผิวมันนะคะ ต้องดูที่ผิวด้วยเนาะ แบบผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะวันนี้เขาก็เหมือนทำมาหลายสี สองสีมั้ง เป็นแบบ matte กับธรรมดามั้งค่ะ แต่ว่านี้จะเป็นเนื้อ matte ไม่ใช่เนื้อ matte เขาเรียกว่า สำหรับผิวมันนะคะ 02N เราใช้ อ๋อใช่ matte จริงด้วย Velvet Matte Cushion ถ้าคนผิวแห้งอาจจะแบบ หน้าลอก ถ้าเกิดว่าใช้อะไรเงี้ย หน้าลอกคือ น่าจะเป็นขุยได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแมตต์อะเนาะ หาของมาแทบไปเรื่อยนะ หมุนไม่ได้แฮะ Moisturizing Cream นี่เป็นแบบพกพา เอาไว้ทาผิว ทาหน้าก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกัน Moisturizing Cream ไม่มีน้ำหอม คิดว่านะ เพราะว่าแบบมันสบายๆ ชิวๆอ่ะ หมายถึงกลิ่นนะคะ แล้วเวลาใช้มันก็แบบไม่เหนอะหนะด้วย ต่อมาเราทำเสียงเขียนด้วยปากกากันดีกว่า เมื่อกี้เราใช้ไฮไลท์ไปแล้ว เสียงมันอาจจะแบบแห้งๆนิดนึงนะคะ จะได้ยินไหม ถ้าใช้ดินสอน่าจะดีอะ แต่ว่าไม่มีนะคะ ดินสอไม้อะไรแบบนี้นะคะ เรามีแต่ดินสอกดอะ อุ๊ย ปากกาก็ดีนะ เหมือนเซ็น something ต้องแบบมีจุดลงท้าย วันนี้ก็มาทำความวุ่นวายประมาณนี้นะคะ สนุก เดี๋ยวกลับมาทำอีกนะทุกคน คือคนทำมาสนุกมาก แต่คนดูสนุกไหม ไม่แน่ใจ หรือใครอยากได้เสียงอะไรบอกได้นะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปแยกให้เป็นแบบแยกไปเลย อย่างเช่น แคะหู ก็เป็นแคะหูไปเลยทั้งคลิป แต่ว่าจะดูอีกทีนะคะว่าทำได้ไหม ถ้าไหนทำได้ก็จะทำให้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย อุ๊ย ลืมเสียงมือไปได้ไงนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย